นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่งเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างภาพลักษณ์และการมีส่วนร่วมของประชาชนของสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาโดยมีนายเจเรพันเปลืองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการสภาปฏิรูปแห่งชาติกล่าวรายงานว่าการสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถานีกับผู้ฟังและผู้ชมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจและผลงานของสถานีส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนตลอดจนสำรวจความต้องการของผู้ชมและผู้ฟังเพื่อให้สถานีดำเนินตามนโยบายได้อย่างเหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงโดยมีเป้าหมายที่จะเป็นสื่อนิติบัญญัติที่มีศักยภาพมีความน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับจากประชาชนซึ่งที่ผ่านมาได้นำเสนอรายการที่มีเนื้อหาในการปฏิรูปประเทศและสร้างความปลองดองพร้อมทั้งวางแผนการดำเนินการรองรับการเป็นโทรทัศน์สาธารณะในระบบดิจิทัล รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่งกล่าวว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของฝ่ายนิติบัญญัติเป็นสื่อกลางระหว่างรัฐสภากับประชาชนให้ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ในการตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง นอกจากนี้รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่งยังได้บรรยายพิเศษเรื่องสื่อนิติบัญญัติวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภากับบทบาทการเสริมสร้างความปลองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปประเทศโดยกล่าวว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาเป็นสื่อที่ปฏิบัติงานด้วยความเป็นกลางและสื่อของรัฐสภาต้องทำหน้าที่เสมือนห้องเรียนประชาธิปไตยที่ดีแก่ประชาชนเพื่อให้ประชาชนมีข้อมูลในการคิดและนำมาเปรียบเทียบเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงตลอดจนนำเสนอให้ประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจในโครงการหรือนโยบายต่างๆที่เป็นประโยชน์เพื่อเป็นการเสริมสร้างการทำงานให้กับรัฐบาลและประชาชนได้รับประโยชน์มากที่สุด
การเลือกตั้งนั้นต้องเป็นธรรมระบบการเลือกตั้งที่ไม่เป็นธรรมทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะคุ้นเคยกับปัญหาเดิมๆที่วนกลับมาให้พวกเราช่วยคิดเลือกตั้งเขตเล็กเขตใหญ่ดีใช่ไหม เบอร์เดียวหรือหลายเบอร์ พวงเล็กหรือพวงใหญ่ แล้วก็พัฒนามาเป็นแบ่งเขตเลือกตั้งกับบัญชีรายชื่อที่เรียกว่า Party List ตอนนี้ต่อไปถึงจาก Party List เป็น Open List เริ่มงงไหม ไม่ต้องงงช่วยกันเรียนรู้นี่ก็คือการพัฒนาระบอบประชาธิปไตย เรื่องพวกนี้ พัฒนาการใหม่ๆเหล่านี้ วิทยุและทีวีรัฐสภาจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการค่อยๆถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชน